ก็ได้มีโอกาสได้ มาร่วมนมัสการกับพี่น้องที่นี่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นวันสุขประเสริฐด้วยก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ มีพี่น้องท่านใดได้ไปค่ายครอบครัวอิมมานูเอลบ้างครับ พี่น้องท่านใด ได้ยินคำพยานของคุณสมบัติบ้างครับ คุณสมบัติเนี่ยเขามีคำพยาน เกี่ยวกับมะเร็งแล้วก็ได้รับการรักษา แต่สิ่งหนึ่งที่เธอทำนั้นเธอกอดพระเจ้าไว้ เธอไม่ปล่อยพระเจ้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้าว่าพระเจ้าจะทำกิจผ่านทางชีวิตของเธอ และสิ่งที่เธอทำเพื่อเป็นสัญลักษณ์ ก็คือเธอกินศีลมหาสนิท กินขนมปังและก็น้ำองุ่นนะครับ ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องของคุณสมบัติ จบก็คือ ก็มีเคสหนึ่งเหมือนกันหลานของผมน้องบิวตี้นะครับ เธอเป็น เขาเรียกว่า โรคเลือดโลหิตจางนะครับ ทาลัสซีเมีย แต่ขณะเดียวกันนอกจากเธอเป็นทาลัสซีเมียแล้วมีสิ่งหนึ่งที่เธอเกิดขึ้นกับเธอเมื่อตอน3 ขวบ เธออยู่ดีๆตอนเที่ยงคืนเธอก็ร้องวีดเดียว แล้วก็สลบไปเลยแล้วก็ ไม่หายใจหายใจหยุดเต้น แล้วก็ไปถึงโรงพยาบาลหมอก็ปั๊ม แล้วก็หัวใจกลับมาเต้นอีก แต่หมอบอกว่าเธอจะเป็นเจ้าหญิงนิทรา เธอจะอยู่ใน ICU แล้วก็จะอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนกว่าว่าเธอจะตาย ตอนนั้นเธออยู่ที่ หาดใหญ่ แม่ของเธออยู่ที่นั่น แล้วก็โทรมาพ่อ จะทำยังไง